บอกว่ายูอึดอัดไอ
ครับ ไม่อึดอัด
ยูรำคาญไอไหม
<laughs> ไม่รำคาญครับ
ยูอึดอัดไหม
ไม่อึดอัดครับ
นั่นเห็นไหม
สนุก
สรรหาจะเม้นมโนเพ้อเจ้อนะฮะคิดว่าแบบตัวเองแบบเคยอยู่กับคนอื่นแล้วคนอื่นก็อึดอัดใส่ไง ก็คิดว่าคนอื่นแบบจะต้องเป็นเหมือนตัวเองนะฮะก็อึดอัด น่าสมเพชเวทนาเหลือเกินนะฮะคอมเมนต์แบบนี้ไปนอนไปเมายาคุมก็ไปนอนกินยาคุมผิดเม็ดใช่ไหมเนี่ย
อ๋ออันนี้
เขาบอกแล้วว่าอย่ากินยาคุมอย่ากินกระโดดกินกระโดดแล้วมันจะมีอาการเมายาคุมพอเมายาคุมแล้วก็เพ้อเจ้อมโนอะไรไปเรื่อย เมายาคุมแหละดูออกเนี่ยพวกกินยาคุมแบบผิดแผงเนี่ย กินยาคุมผิดแผงใช่ไหม
ตอนเป็นพระสอนคนอื่นให้เข้าใจโลกเข้าใจชีวิต แต่พอสึกออกมาไอ้ที่สอนคนเป็นล้านเป็นพระนักเทศเบอร์ต้นๆของประเทศไทยกลับกลายเป็นแค่คนปากจัดธรรมดาคนหนึ่ง เดี๋ยวแฟนคลับพี่แกก็จะมาบอกว่าก็ตอนนั้นเป็นพระแต่ตอนนี้เป็นคนธรรมดาก็ใช้ชีวิตแบบคนธรรมดาปกติสิแต่อย่าลืมนะครับตอนไพรวัลย์เทศสอนคนปกติธรรมดานะครับ ไม่ใช่เทศสอนพระสอนเณร
ผมก็ใช้โอกาสของผมเท่าที่มีในเวลาที่เหมาะสมในการพูด
ครับ
ประเด็นสาธารณะแต่ให้ผมพูดสุ่มสี่สุ่มห้ามั่วซั่วไม่ได้ผมจะใช้ชีวิตตามความพอใจของใครจึงจะถูกใจใคร
ครับ ครับ
คนตามเพจผม3 ล้านผมจะใช้จัดสรรชีวิตผมยังไงจึงจะถูกใจคน3 ล้านไม่มีทางเป็นไปได้ฉะนั้นการเป็นผมจึง
ครับ
พูดกับตัวเองเสมอว่าการเป็นตัวผมเหนื่อยน้อยที่สุดกว่าการเป็นอย่างอื่น ผมจะเป็นตัวตนของผมที่มันหลากหลาย และมันเป็นได้ทุกอย่างอย่างที่คนคาดไม่ถึงผมว่าทุกอย่างผมก็อธิบายทุกครั้งไปแล้วและอธิบายชัดในเพจผมอ่ะทุกคนจะชอบบอกว่าผมแขวนแต่ผมคิดว่านั่นคือพื้นที่เดียวถ้าผมไม่ใช้เพจผมในการอธิบายผมจะใช้พื้นที่ไหนในการพูด
ครับ ครับ ครับ
เหมือนเรามีไมค์อยู่หน้าปากแต่ไม่ใช้ไมค์ของตัวเองในการพูดแล้วจะไปใช้ไมค์อันไหนจะไปหยิบยืมไมค์ของใครฉะนั้นพื้นที่เดียวที่จะ
ครับ ครับ
ปกป้องตัวผมเองได้
ครับ
ก็คือเพจของผม
ครับ
และผมก็เลือกที่จะทำมันแต่วันนี้ขออนุญาตผมนั่งรถมากับเลขาผมไม่ได้ว่าทำเป็นไม่สนใจผมไม่ได้ห่วงแค่ผม ผมก็รู้ว่ามันจะต้องมี Impact อะไรบางอย่างแน่ที่จะเกิดขึ้น
ครับ ครับ
กับเนี่ยรายการนี้
ครับ
ผมคุยกับเลขาตั้งแต่ในรถแล้วว่า
ครับ
เดี๋ยวผมขึ้นมาผมจะคุยกับน้า ผมยินดีที่จะ move ไป
ยุติบทบาทการเป็น1ใน4พิธีกรของนินทาประเทศไทยครับนั่นหมายความว่านี่ก็คงจะเป็นโอกาสสุดท้าย ที่เราจะได้อยู่กัน
นะครับขอบคุณมากครับพี่
คุณจะทิ้งไม่ได้ มันเครียดมาก
โชคดีโชคดีครับ
นาย
เดี๋ยวฉันโทรหา
อย่าลืมที่บอกไว้นะกินข้าวเอาบิตคอยน์ไหม
ฉัน อะ